สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านเลยที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เจอกันที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี เขตกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ลูกค้าท่านใดมี plan นะคะ หรือว่าตั้งใจอยากจะออกรถในช่วงนี้นะคะ สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์ได้เลยโดยตรง หรือลูกค้าจะโทรเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดตัวรถของแถมโปรโมชั่นต่างๆนะ สามารถสอบถามกันมาได้เลย วันนี้มีตัวรถเข้าใหม่มาแนะนำให้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ Toyota Fortuner หลายๆ ครอบครัวใฝ่ฝันนะ อยากได้รถคันนี้ไว้ครอบครองนะคะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะ ราคานะคะ 1,150,000 บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้ 9,500 เท่านั้นบอกเลยไมล์เดิมแท้โรงงานนะ ไมล์ 9,000 นะคะ ไมล์น้อยมากจริงไม่ข้ามหมื่นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลย เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ชมในส่วนของตัวรถกันนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนี้เองนะคะ มีการล้างแล้วค่ะนะคะ ล้างมาให้สปามาให้เรียบร้อยตัวรถแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ มาสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะคะ ดูในส่วนของโคมไฟนะคะ ไฟหน้าค่ะลูกค้าค่ะ โคมไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ไฟชุดเดิมโรงงานเลยเป็นไฟ bi-beam LED นะคะ แล้วมีไฟ นี่ daytime นะคะ เป็นดวงไฟ 5 เม็ดแบบนี้นะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวชุดโคมไฟเดียวกันนะ เดิมๆ สวยๆ แบบนี้ กระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมนะ เป็นโฉม All New นะ คันนี้เป็นโฉม All New กระจังด้านหน้าไม่มีสะเก็ดหินนะคะ เรียบๆเนียนๆแบบนี้เลยอ่ะดวงไฟด้านซ้ายด้านขวานะคะ รายละเอียดครบถ้วนนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวสวยๆ ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ กรอบไฟตัดหมอกเป็นสีดำตัดกับโครเมียมอีกชั้นหนึ่ง คันนี้ค่ะลูกค้าเลขทะเบียน 1ขก6775 ว่างอยู่เพิ่งเข้ามายังไม่ติดจองแน่นอน สนใจรีบติดต่อเข้ามาดูเลยสีขาวนะคะ มีน้อยนะคะ สีขาวมีน้อย ในส่วนของตัวล้อค่ะล้อแม็กเดิมนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานเป็นแม็กขอบ18 รหัสยาง 265/60 R18 คันนี้ลูกค้าได้เป็นสัปดาห์ยางที่ 03 ปี 20 เป็นยางติดรถมานั่นเอง ตัวยางยังไม่เสื่อมนะคะยางยังลึกๆใช้งานได้อีกยาวนะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ช่วงล่างไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมไม่ใช่รถจมน้ำค่ะ ลูกค้าการันตีในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ การันตีในส่วนของตัวเลขไมล์ตัวสีนะคะ เดิมๆแท้ๆมาเลย ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้กระจกจะเป็นสี two-tone นะคะ ข้างบนสีขาวข้างล่างสีดำคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหความเข้มของฟิล์มนี่คือน่าจะสักประมาณ 80 ได้เลยทีเดียว มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ จาก Fortuner คิ้วแท้เขามาเลยนะคิ้วแท้เขามาเลย ด้านบนนะคะมี rack นะมี rack หลังคา rack หลังคาแข็งแรงทนทานค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ใช้งานได้จริงบริเวณหลังคาไม่มีคราบนะสวยสดนะคะ สะอาดมากๆเลย ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกบานเดิม part เดิมจากโรงงานทุกบานนะคะ บานเดิมๆทุกบานนี่รถสวยจริงค่ะคันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นช้างเผือกเลยทีเดียวอ่ะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ จะเป็นโครเมียมทั้งอันเลย พร้อมกับตัวรับสัญญาณ keyless ของตัวกุญแจด้วย ราวบันไดนะคะราวบันไดด้านล่าง สีดำตัดเงิน สีดำตัดเงินมาแบบนี้นะคะ ด้านหลัง นะคะ ตรงนี้เสารับสัญญาณวิทยุของเขาจะเป็นแบบครีบฉลามนะ ไม่มีรอยถลอกสวยๆเลย ด้านหลังติดตั้งสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยจากโรงงานพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะคะ กระจกไร้ฝ้าติดตั้งมาให้พร้อมแล้วนะ ด้านล่างขอบกระจกเป็นโครเมียมทั้งเส้นเลยนะ เป็นโครเมียมทั้งเส้นไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอย สวยๆมาแบบนี้นะคะ ตัวดวงไฟนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟ LED ไฟ LED เต็มลำไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะคะคิ้วนะคิ้วฝากระโปรงท้ายสลักคำว่า Fortuner นะคะ เป็นตัวโครเมียมพร้อมกับตัวกล้องนะคะกล้องถอยด้านหลังนะคะมีให้พร้อมเลย เดี๋ยวเปิดท้ายนะคะคันนี้นะคะลูกค้าแค่กดปุ่มนะคะ ระบบด้านหลังทำงานให้เต็มระบบเลยนะนี่ สวยจริงนะคะคันนี้ลูกค้าค่ะรายละเอียดมาสวยจริงแล้วรถใช้งานน้อยมาก รถใช้งานแค่ 9,000 กว่าโลเท่านั้นเอง เจ้าของเดิมปล่อยแล้วนะคะนี่ พวกหัวนงหัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยหมุนไม่มีรอยไขเลยค่ะรถไม่มีตำหนิเลยนี่ สวยๆเดิมๆมาอย่างนี้เลยนะ ด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยชนหนักนะคะ ไม่มีรอยชนหนักจากด้านหลังมา ตัว ภายในนะคะ สะอาดกริบเลยนะ เดี๋ยวก่อนปล่อยลูกค้าทำความสะอาดดูดฝุ่นให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวเบาะนะคะ สามารถเอาขึ้นไปแขวนแบบนี้ได้ตามสไตล์ Fortuner เลย เบาะภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะอันนี้ให้ลูกค้าดูด้านหลังก่อน ปิดนะคะ ปิดฝากระโปรงก็กดปุ่มนะคะ รอระบบทำงานแบบนี้ เดี๋ยวพาลูกค้าเข้าไปชมในส่วนของภายใน สำหรับภายในนะคะคันนี้จะคุมโทนสีดำตัดน้ำตาล แผงประตูสีดำตกแต่งวัสดุบุหนังสีน้ำตาลแบบนี้ พร้อมกับมือเปิดนะคะ ที่เป็นโครเมียมทั้งอัน ตัวขอบเป็นขอบสีเงินค่ะ ปรับกระจกเลื่อนไฟฟ้านะคะ ด้านนี้เลยนะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำ รายละเอียดพวกฝาประตูหัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ สีนะสีขาวมุกนะคะ สีเดิมโรงงานนะ กระดูกงูนี่ โอ้แน่นมากนะคะ มันแน่นเพราะอะไร เพราะมันไม่เคยถูกถอดนี่อะนะ จุดเม็ดอาร์คนะคะ ลึกๆแบบนี้กระดูกงูเป็นสันเหลี่ยมชัดเจนนะ ตัวเบาะภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเบาะใหม่มากนะคะ เบาะปรับเลื่อนไฟฟ้า พร้อมกับตัวระบบ Engine Start นะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มระบบทำงานเลย พวงมาลัยได้เป็น multifunction ค่ะนะคะ มีโหมดควบคุมเสียงแสง เสียงแสงว่าสั้น <laughs> เสียงนะคะ Channel นะคะ แล้วก็รับสายวางสายนะคะ แล้วก็มี Paddle Shift นะคะ คันนี้มี Paddle Shift ด้วย พวงมาลัยเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาล พร้อมกับตัว Airbag ปิดก่อนนะคะ แล้วก็ตัวในส่วนของพวงมาลัยเขานะคะ ตกแต่งเป็นสีเงินนะ เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะคะ มืด นี่ ภายในเขานะ ก็จะดูเรียบหรูนะคะ ดูเป็นรถครอบครัวที่เป็น premium car นะ luxury มากๆนะคะ มีนี่ตู้เย็นในรถนะคะ หรือว่ากล่อง cool box นั่นเอง ภายในเนี่ย ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ มี Navigator นะ มีกล้องถอยนะคะ แล้วก็มีตัว SD card รองรับ เชื่อมต่อ USB โอ้โห ลูกค้าครบครันมากๆเลย ออปชันนี่คือ full มาเลย แล้วก็ตัวแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ค่ะ มีช่องนะคะ เสียบชาร์จ มีช่อง USB ตัวฐานนะคะ ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยลายไม้นะ ไม่ห่วงวัสดุเลย ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนะคะ มี 2 ช่อง แล้วก็มีระบบ Eco Mode นะคะ Power Mode กันถนนลื่นนะคะ มีให้ครบพร้อม นี่ ตัวเกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะออโต้แบบขั้นบันได สวยๆนะคะ รายละเอียดมาคันนี้เดิมๆ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูเบาะนั่ง แถว 2นะคะ เบาะนั่งแถว 2 ตัวเบาะนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ใหม่มากนะคะ สมบูรณ์ใหม่มากๆ มีที่พักแขนนะใส่แก้วน้ำตรงนี้ได้ ด้านหลังมีแอร์แยกให้นะคะ ทั้งแถวกลางนะ แถวกลางมีแอร์แยกให้ 2 ตัว มีดวงไฟนะคะ แถวกลาง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์แยกให้อีก 2 จุดเหมือนกัน ครบครันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจลูกค้าที่มองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งพลาดไม่ได้เลยนะ ขออนุญาตสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เป็นตัว Fortuner 2.4V ขับ 2 ปี 2020 เลขไมล์ 9,500 นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้ไว้ครอบครอง ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยเบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น ลูกค้าขารถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แต่ถ้าลูกค้าช้าอาจจะติดจองก็ได้นะ สนใจติดต่อได้เลยนะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ รบกวนช่วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยของหนูเล็ก วันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ